ไปนะเจ้าแมลงวีข้าจะกินหญ้าให้สบายใจมาบินข้างหูข้าอยู่ได้ไม่ยอมไปไหนเลยน่ารำคาญเสียจริงไปไป
สวัสดีค่ะ ตอนนี้สองสาวพี่เชอร์มีกับน้องมินดานี่กำลังเล่นตุ๊กตาอยู่ในห้องนอนกันเลยค่ะตอนนี้ใกล้นอนรอบบ่ายแล้วค่ะเพื่อนๆนี่ฝากกดติดตามน้องๆไว้ด้วยนะคะ สองสาวกิจกรรมก่อนนอนของเราคืออะไรเอ่ย
อ่านนิทานค่ะ
นิทานก่อนนอนใช่ไหมเรามีฝากเพื่อนๆด้วยใช่ไหมคะถ้าอย่างนั้นไม่รอช้านะไปอ่านนิทานแบ่งปันเพื่อนๆกันนะคะไปกันเลย มาที่เรื่องแรกของวันนี้นะคะเด็กๆนั่นก็คือเรื่องสิงโตกับเสือโคร่งณป่าอันกว้างใหญ่เป็นช่วงฤดูแล้งสิงโตกับเสือโคร่งกำลังทะเลาะกันอยู่ที่หน้าหนองน้ำแห่งหนึ่ง สาเหตุของการทะเลาะกันนั้นก็เพราะว่าทั้งคู่ต่างต้องการน้ำอันน้อยนิดที่เหลืออยู่ในหนองน้ำนั้นสิงโตจึงได้เอ่ยว่า
ข้าเป็นคนที่พบหนองน้ำนี้ก่อนดังนั้นข้าต้องได้มันทั้งหมด
แต่แล้วเสือโคร่งก็ตอบกลับไปว่า
ที่จริงแล้วข้าต่างหากที่มาพบหนองน้ำนี้ก่อนดังนั้นน้ำทั้งหมดนี้ต้องเป็นของข้า
เมื่อทั้งสองตกลงกันไม่ได้ทั้งสิงโตและเสือโคร่งก็เริ่มต่อสู้กันรุนแรงขึ้นเรื่อยๆภายใต้แสงแดดที่ร้อนระอุ
มันต้องเป็นของข้า ของข้าต่างหาก
สุดท้ายแล้วทั้งสิงโตและเสือโคร่งก็ต่อสู้กันจนหมดแรง
เฮ้ยเหนื่อยเหลือเกินเจ้าสิงโตเจ้าไม่เหนื่อยหรือไงเนี่ย เหมือนกันข้าก็เหนื่อยเหมือนกันแหละคอแห้งหิวน้ำด้วยเฮ้ย
ในขณะนั้นเองก็มีแร้งฝูงหนึ่งบินวนอยู่เหนือหนองน้ำนั้นสิงโตจึงได้เอ่ยกับเสือโคร่งว่า
เจ้าเสือโคร่งข้าว่าพวกเรามาแบ่งน้ำกันกินดีกว่าข้าไม่อยากสู้กับเจ้าจนฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งต้องตายไปแล้วก็กลายเป็นอาหารของฝูงแร้งที่หิวโหยเหล่านั้นนะ
เสือโคร่งจึงตอบสิงโตไปว่า
ความคิดของเจ้านี่มันก็ใช้ได้เลยนะแทนที่จะตกลงอย่างนี้กันตั้งแต่แรกจะได้ไม่ต้องต่อสู้กันให้เจ็บตัวให้เหนื่อยเปล่าไปแบ่งน้ำกันกิน
สุดท้ายแล้วทั้งสิงโตและเสือโคร่งก็แบ่งน้ำให้กันกินโดยที่ไม่มีฝ่ายใดต้องเจ็บตัวเพิ่มอีกหรือสูญเสียชีวิตต้องกลายเป็นอาหารของฝูงแร้งที่จ้องอยู่ นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าการประนีประนอมต่อกันเป็นหนทางแก้ปัญหาที่ดีที่สุด จบไปแล้วค่ะเด็กๆเรื่องแรกเห็นไหมคะการที่เราคุยกันแก้ปัญหาร่วมกันไม่ต้องใช้กำลังคือสิ่งที่ดีที่สุดนะคะจะไม่มีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งต้องสูญเสียเลยค่ะดูอย่างสิงโตและเสือโคร่งนะคะหากไม่คุยดีๆด้วยกันประนีประนอมกันทั้งสองคงจะต้องตกเป็นอาหารของฝูงแร้งแน่ๆค่ะ ต่อไปเป็นเรื่องที่สองของวันนี้ค่ะเด็กๆนั่นก็คือเรื่องสุนัขจิ้งจอกหมาป่าและสิงโต กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้วมีสุนัขจิ้งจอกและหมาป่าเป็นเพื่อนรักกันทั้งสองสัญญากันว่าจะช่วยกันออกล่าเหยื่อ ไปเจ้าสุนัขจิ้งจอกเพื่อนรักวันนี้ข้าจะพาเจ้าออกไปล่าเหยื่อนะรับรองว่าได้กลับมามากมายแน่นอน <laughs> ได้เลยเจ้าหมาป่าไปช่วยกันล่าเหยื่อรับรองไม่กลับมามือเปล่าแน่นอน <laughs> และวันนี้เจ้าสุนัขจิ้งจอกและหมาป่าก็ได้เหยื่อเป็นไก่ป่าตัวใหญ่ โอ้นี่เจ้าสุนัขจิ้งจอกดูสิวันนี้เราได้ไก่ป่าตัวเบ้อเร่อเลยนะเนี่ย <laughs> โอชะวันนี้ และด้วยความที่เห็นแก่คำมั่นสัญญาหมาป่าจึงพูดกับสุนัขจิ้งจอกว่า อ่ะเจ้าสุนัขจิ้งจอกข้าให้ไก่กับเจ้าเพราะว่าเจ้าน่ะดูหิวโซเหลือเกิน แต่สุนัขจิ้งจอกกลับตอบหมาป่าไปว่า เจ้ากินไก่ตัวนี้เถิดข้าไปหาตัวใหม่ก็ได้ ในขณะนั้นเองก็ได้มีสิงโตตัวหนึ่งเดินตรงเข้ามาที่สุนัขจิ้งจอกและหมาป่า
พวกเจ้าสองตัววันนี้ได้อะไรกินกันล่ะ
สิงโตได้เอ่ยปากถาม ส่วนสุนัขจิ้งจอกนั้นก็กลัวว่าจะถูกทำร้ายมันจึงรีบพูดขึ้นว่าโอ้โหวันนี้พวกข้าโชคดีเหลือเกินที่เจอท่านข้านะมีไก่ป่าตัวใหญ่ให้ท่านนะท่านสิงโต สิงโตจึงเดินเข้าไปคาบไก่ป่า แล้วสุนัขจิ้งจอกก็พูดต่ออีกว่า ท่านสิงโตไก่ป่าตัวเนี้ยคงบรรเทาความหิวให้ท่านไม่ได้หรอกแต่หมาป่าตัวเนี้ยจะทำให้ท่านอิ่มท้องไปหลายวันเลยนะ หมาป่าได้ยินสุนัขจิ้งจอกพูดเช่นนั้นก็ตกใจจึงตอบกลับไปว่า เจ้าจิ้งจอกข้าน่ะเป็นเพื่อนของเจ้านะ เจ้าสุนัขจิ้งจอกจึงตอบกลับหมาป่าไปว่าข้าขอโทษนะเพื่อนข้าน่ะกลัวตายโอ้ยไม่เอาดิหรอก เมื่อสิงโตได้ยินสุนัขจิ้งจอกพูดเช่นนั้นมันก็ตรงเข้าขย่ำสุนัขจิ้งจอกทันที
มาเจ้าสุนัขจิ้งจอกมาให้ข้ากินซะดีๆ
ไม่นะท่านสิงโตข้าให้ไก่ป่ากับเจ้าแล้วไงและข้าก็ชี้แนะท่านด้วยว่านี่หมาป่าอีกหนึ่งตัวท่านจะได้กินอิ่มท้องไปหลายวันทำไมท่านต้องทำร้ายข้าหลังจากสิงโตขย่ำสุนัขจิ้งจอกเรียบร้อยมันก็โยนไก่ป่าคืนให้กับหมาป่าแล้วพูดว่า
จำไว้นะเจ้าหมาป่าบางทีเพื่อนของเจ้าก็ไม่ได้จริงใจกับเจ้าเสมอไป
เมื่อหมาป่าได้ยินเช่นนั้นมันต่างก็ซึ้งใจที่สิงโตไว้ชีวิตมันและทำให้มันได้เห็นธาตุแท้ของเพื่อนสุนัขจิ้งจอกที่ไม่ได้จริงใจกับมันเลยสุดท้ายเมื่อมีภัยเพื่อนก็พูดเอาตัวรอด นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าไม่มีคำว่ามิตรแท้ในหมู่คนพาล ต่อไปเป็นเรื่องสุดท้ายของวันนี้ค่ะเด็กๆนั่นก็คือเรื่องวัวกับแมลงหวี่ กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้วณทุ่งหญ้าอันกว้างใหญ่ มีวัวตัวหนึ่งกำลังยืนกินหญ้าอยู่ทุ่งนาอย่างสุขสำราญใจ
วันนี้ข้าช่างมีความสุขเสียจริง กินหญ้าท่ามกลางอากาศที่แสนสบาย
แต่ผ่านไปสักพักหนึ่งก็มีแมลงหวี่ตัวหนึ่งบินเข้ามาตอมที่หูข้างขวาของเจ้าวัวและไม่ยอมบินไปไหนเลย เจ้าวัวได้เกิดความรำคาญและเริ่มโมโหยิ่งนัก
ไปนะเจ้าแมลงหวี่ข้าจะกินหญ้าให้สบายใจมาบินข้างหูข้าอยู่ได้ไม่ยอมไปไหนเลยน่ารำคาญเสียจริงไปไป
สุดท้ายเจ้าแมลงหวี่ก็ยังไม่ยอมบินไปไหนเจ้าวัวจึงพูดท้าทายกับแมลงหวี่ให้มาต่อสู้กันและตกลงกันว่าหากใครชนะแสดงว่าผู้นั้นเป็นผู้ที่ยิ่งใหญ่
มาเลยเจ้าแมลงหวี่ไหนๆก็ไม่ยอมไปไหนแล้วมาต่อสู้กับข้าสักตั้งหนึ่งหากใครชนะผู้นั้นจะเป็นผู้ที่ยิ่งใหญ่ตกลงไหม
ตกลงย่อมได้เจ้าวัว เจ้าแมลงหวี่ได้รับคำท้าของเจ้าวัว และเมื่อมีการต่อสู้เกิดขึ้นท่ามกลางสัตว์ต่างๆที่มาร่วมเป็นสักขีพยานแมลงหวี่ก็บินวนเวียนรอบๆเขาวัวขณะที่วัวก็พยายามใช้เขาของมันนั้นขวิดแมลงหวี่ เจ้าจะสู้ข้าได้ไหมล่ะเจ้าวัว <laughs> เจ้าแมลงหวี่ได้กล่าวเยาะเย้ยเจ้าวัว
ทำไมข้าจะสู้เจ้าไม่ได้ล่ะมามา
แต่สุดท้ายแล้วเจ้าวัวกลับทำอันตรายแมลงหวี่ตัวน้อยไม่ได้เลยแม้แต่นิดเดียวสุดท้ายเจ้าวัวก็ต้องเหนื่อยหอบและยอมแพ้ในที่สุด
โอ้ยข้าเหนื่อยแล้วล่ะขวิดเจ้านะไม่โดนเจ้าเลยเจ้าแมลงหวี่เหนื่อยเปล่านะข้าน่ะยอมแพ้แล้วยกธงขาวเฮ้ย
สุดท้ายแมลงหวี่ก็เป็นผู้ชนะทำให้เจ้าวัวต้องอับอายต่อบรรดาสัตว์ทั้งหลายที่มาดูการต่อสู้ครั้งนี้เย่เย่ข้าเป็นผู้ชนะแล้ว <laughs> ฮ่าฮ่า นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าผู้ที่มีพละกำลังเหนือกว่าไม่จำเป็นต้องเป็นฝ่ายที่ได้รับชัยชนะเสมอไปจบเรียบร้อยฝากกดติดตามน้องๆไว้ด้วยนะคะได้เวลานอนแล้ววันนี้ฟังนิทานจบแต่คนยังไม่จบนะคะนี่ <laughs> เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะเดี๋ยวแม่มีนิทานสนุกๆมาแบ่งปันแบบนี้อีกแน่นอนนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะขอตัวนอนก่อนค่ะบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ